วันนี้มีเหตุการณ์เรื่องหนึ่งนะครับเมื่อตอนเช้าเป็นเหตุการณ์สลดใจเป็นนักเรียนม.4 วิ่งรอบสนามชื่อว่าน้องธนากรและปรากฏน้องช็อกเสียชีวิตเนี่ยนะครับโดยเบื้องต้นตอนที่ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยไปเจอน้องนี่คือภาพตอนที่ปฐมพยาบาลน้องนะครับโดยพยายามปั๊มหัวใจน้องหลังจากนั้นนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลพิจิตรแต่ปรากฏว่าน้องเสียชีวิตโดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการสอบถามผู้อำนวยการโรงเรียนสะหลวงพิทยาคมดร.นิกูลทองหน้าศาลบอกว่าวันนี้เป็นช่วงเปิดเทอมน้องกำลังวิ่งก็คือในชั่วโมงพละนะครับโดยวันนี้ให้มีการซ้อมร่างกายวิ่ง800 เมตรปรากฏว่าระหว่างที่น้องกำลังวิ่ง100 เมตรน้องล้มลงไป คุณผู้ชมครับเรื่องสลดใจเพราะเห็นบอกอดีตเด็กคนนี้ม.4 ตอน7 ขวบเป็นโรคหัวใจด้วยใช่ไหมไอ้
ใช่ฮะคุณแม่บอกว่าตอน7ขวบน้องเคยป่วยเป็นโรคหัวใจแล้วก็รักษาแล้วตอนนั้นเนี่ยคือรักษาจนก้ระทั่งหายเป็นที่เรียบร้อยผ่านมา10ปีน้องก็ไม่เคยมีอาการใดๆเลยช่วงเช้าของวันนี้แม่บอกว่าก่อนจะมาส่งลูกไปโรงเรียนลูกก็คือไม่ได้กินข้าวเช้ามาด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังไม่อยากจะโทษใครแม่บอกว่าตอนนี้เองก็คือทางครอบครัวบอกก็ต้องรอว่าคุณหมอจะชันสูตรศพออกมาว่าสาเหตุการตายเกิดจากอะไรเพราะว่าหมอยังไม่ลงความคิดเห็นนะฮะ
โอ ย นี่ มีเสียงท่านผอ.โรงเรียนนะฮะที่ชี้แจงเรื่องเด็กตายวันนี้ตอนเช้า
คุยกับคุณแม่นะคะก็คือเป็นโรคหัวใจ ก็ประมาณ10 กว่าปีมาแล้วนะคะก็คืออายุประมาณ7 ขวบแล้วก็คุณแม่บอกว่ารักษาหายแล้วแต่ ก็เลยถามไปว่าก็มีการรักษาต่อเนื่องไหมในระหว่าง10 ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าไม่มีเพราะว่าเข้าใจว่าหายแล้วแต่ส่วนหนึ่งก็คือนักเรียนเนี่ยช่วงเช้า คุณแม่มาส่งไม่ได้ทานอาหารมาด้วย ค่ะก็อาจจะประดังประเดกันค่ะ
นี่แหละครับอ๋อน้องไม่ได้กินข้าวมาด้วยแต่โรคหัวใจอันนี้ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะฮะขอแสดงความเสียใจด้วยเห็นบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ครอบครัวจะไปรับศพเนี่ยนะฮะ